พี่น้องญาติโยม พามาชม ทุ่งไร่ทุ่งนา ของ ญาติ พี่น้องของอาตมา นี่เป็นสวนบักพริกเพิ่น สวนผักสวนครัวเพิ่นมีเบิดซุแนว มะนาว ถั่วพู ผักกูด ข่า บักพร้าว บักฮุ่ง กล้วย มีเบิด อ้อยก็มี ตัวนี้สวนบักพริกเพิ่น กำลังเป็นหน่วย กำลังเป็นหน่วยเลย งามๆเลย สิมีสองสายพันธุ์ นี่เด็ดออกมาเบิ่งนี่ลูกหน่วยบักใหญ่เลย ตัวนี้สิเป็นมัน มันแล้ง สามเดือน สี่เดือน โอ้ย หมด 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 มาชม การเกษตรของโยมนาเพิ่น เบิ่งหน่วย บักพริกดกขนาด กำลังจะแก่ ชุดแรกหั้นเก็บ พี่น้องญาติโยม พอแต่ชุดแรกบักพริก โอ้ ดกเป็นดกเลย ดกเป็นดก หมากเป็นหมากดี ที่เกษตร พี่น้องญาติโยม พามาชม อาตมาพามาชม พืชผักสวนครัว มันแล้งเนาะ ปลูกประมาณ ห้าหกไร่ สุดพุ้น ชมสวน เศรษฐกิจพอเพียงของโยมนาเพิ่น แถวนี้สิเป็นบักพริก อ่า พันธุ์ใหญ่ หน่วย หน่วยนี่บ่ต้องเว้าถึง